คุณลูกค้าคะ นี่ลูกสาวฉันเองค่ะ พอดีว่าช่วงนี้แกปิดเทอมไม่มีคนดูแล ฉันก็เลยพามาทำงานด้วยค่ะ
ลุงคะ หนูแค่มาทำความสะอาดช่วยแม่ค่ะ หนูจะไม่แตะต้องของของลุงเลยนะคะ
คุณลูกค้าคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่สะดวก ฉันให้ลูกไปรอข้างนอกก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ทำงานไปเถอะ
นี่พี่โน่ รีสอร์ทหลังที่6อะจะเปลี่ยนผ้าปูอีกแล้ว ฉันไม่อยากทำเลยอะ
เธอนี่มันโง่จริงๆเลย ใกล้ซีมันจัดการสิ ซีอ่ะมันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกลัวตกงานจะตาย ใช้มันไปเถอะยังไงมันก็ไม่กล้าปฏิเสธแกหรอก
นี่ซี รีสอร์ทหลังที่6อะ ต้องการจะเปลี่ยนผ้าปู เธอช่วยไปเปลี่ยนให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แม่บ้านสิ อาทิตย์เนี้ย อย่าลืมมาเข้าเวรด้วยล่ะ
ผู้จัดการคะ ตารางงานผิดหรือเปล่าคะ อาทิตย์ที่แล้วฉันทำงานยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ อีกอย่างอาทิตย์เนี้ย ฉันรับปากกับลูกไว้แล้วค่ะว่าจะพาลูกไปสวนสนุก
นี่แม่บางสี ช่วงนี้เนี่ย คุณทำงานไม่ค่อยเข้าตาผมเลยนะ คุณอยากจะลาเหรอ ได้ งั้น ผมให้คุณลายาวเลยดีไหม
อย่านะคะ ก็ได้ค่ะ ฉันเข้าเวรเองก็ได้
ต้องแบบนี้สิ ดูคุณสิ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มาทำงานก็ต้องพาลูกสาวมาทำด้วย นี่คุณลองคิดดูนะสิ ถ้าคุณไปทำงานที่อื่น ไม่มีใครเขาให้คุณพาลูกสาวไปทำด้วยหรอก แต่ที่เนี่ย ผมอนุญาตให้คุณพาลูกสาวมาทำด้วย เพราะฉะนั้น เวลาผมสั่งอะไรคุณ ช่วยทำตามด้วยแล้วกัน แล้วก็ทำให้มันดีด้วยนะ
ต้องขอโทษนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ
พาลูกสาวแกเนี่ย มาทำความสะอาดห้องของฉัน แล้วมาขโมยแหวนฉัน ถ้าลูกสาวแกไม่ได้เอาไปเนี่ย แหวนฉันมันเดินเองได้หรือไง ดูจากสภาพพวกแกแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อย
ไม่น่าสอนลูกขโมยของแบบนั้นเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
แม่คะ หนูไม่ได้เอาแหวนไปจริงๆนะคะ
คุณลูกค้าคะ น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน ยังไงเดี๋ยวฉันไปหาดูให้อีกทีนะคะ
คนอย่างพวกแกเนี่ย ฉันเห็นมาเยอะแล้ว ให้ลูกไปขอทานบ้าง ให้ลูกไปขโมยของบ้าง ผู้จัดการอยู่ไหน คนอย่างแก มันสมควรโดนไล่ออก
พี่คะ เป็นความผิดหนูเอง อย่าให้ผู้จัดการมาไล่แม่หนูออกเลยนะคะ หนูไม่ได้เอาแหวนไปจริงๆค่ะ
แกรู้ไหม ว่าแหวนของฉันมันราคาเท่าไหร่ คนอย่างแกเนี่ยเป็นแม่บ้าน ทำงานทั้งปี ชดใช้ยังไม่พอเลย ผู้จัดการ ผู้จัดการอยู่ไหน
เกิดอะไรขึ้นหรอครับคุณลูกค้า
รีสอร์ทนี้ ให้ลูกค้ามาพัก หรือให้พนักงานพาลูกมาขโมยของกันแน่ เด็กคนนี้ค่ะ มันเอาแหวนของฉันไป แล้วพวกแกจะรับผิดชอบยังไง
ทางเราต้องขอโทษด้วยนะครับ เป็นความผิดของทางเราเอง แม่บ้านสิ รีบคืนแหวนไปให้ลูกค้าเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการคะ ลูกฉันไม่ได้ขโมยนะคะ
แกเป็นแม่บ้าน แกเข้าห้องลูกค้าได้ทุกห้อง ถ้าแกไม่ได้เอาไปเนี่ย แล้วใครเอาไป เอาแหวนของฉันคืนมา
คุณลูกค้าคะ ทางรีสอร์ทเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิด ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่เชื่อ คุณลูกค้าไปขอดูได้นะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ขโมยของไปยังไม่รู้จักยอมรับอีก หรือไม่ เธอก็ชดใช้เงินให้กับลูกค้าไป
แต่คุณผู้จัดการคะ ฉันไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะ ถ้างั้น ฉันขอไปหาอีกทีได้ไหม
เธอนี่มันยังไง เธอยังไม่ยอมรับอีกเหรอ รีสอร์ทเราอะ ไม่ต้องการพนักงานแบบเธอ รปภ รปภ
เดี๋ยวก่อนครับ แหวนนี้ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ ผมเก็บได้ที่หน้าห้องน้ำอะครับ
ทำของหายเอง และมาโทษเด็ก
ใช่ ผู้หญิงคนนี้ทำไมทำแบบนี้เนาะ
ก็ฉันเห็นไอ้แม่บ้าน พาลูกสาวมาทำงานด้วย ดูก็รู้ว่าไม่มีเงิน แบบเนี้ยมันน่าสงสัยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ถึงฉันจะจน แต่ว่าฉันเนี่ยไม่เคยคิดที่จะขโมยของคนอื่นนะคะ
ครั้งนี้ไม่ขโมย ครั้งต่อไป ถ้าเห็นของมีค่ากว่า แกอาจจะขโมยก็ได้ ผู้จัดการคะ คนแบบนี้เนี่ย สมควรโดนไล่ออกค่ะ
ครับ แม่บ้านสี่ เดี๋ยวคุณไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่เลยนะ แล้วพรุ่งนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานอีกแล้ว
ตลกดีนะครับ แหวนของคุณลูกค้าท่านนี้ทำหายเอง แต่กลับไปใส่ร้ายป้ายสีแม่บ้าน ไม่เพียงไม่ขอโทษเขา แต่กลับจะไล่เขาออก แบบนี้ มันถูกต้องแล้วเหรอครับ
ก็ลูกค้าคือพระเจ้า เราทำงานบริการ เราก็ต้องบริการลูกค้าสิ
คุณผู้จัดการครับ งานบริการที่ดีเนี่ย ไม่ใช่การใส่ร้ายป้ายสีผู้บริสุทธิ์นะครับ ผมว่า ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย มันไม่เหมาะกับคุณเลย เหมาะกับแม่บ้านท่านนี้มากกว่า
สมองคุณมีปัญหาหรือเปล่า คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงได้กล้ามาสั่งสอนผม
คุณก็ลองไปเช็คที่เคาน์เตอร์เช็คอินดูสิครับ ว่าผมเป็นใคร
ได้ งั้นรออยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเชิญที่เคาน์เตอร์เลยครับ
นี่โน่ ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเทาที่ยืนอยู่ข้างนอกมันเป็นใครหรอ
สักครู่นะครับ อ๋อ เขาชื่อว่าคุณฟู่ครับ เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของชาพูลินรีสอร์ท
หุ้นส่วนใหญ่ เดี๋ยวก่อนครับ ที่แท้ คุณก็คือคุณฟู่หุ้นส่วนใหญ่ของรีสอร์ทนี้นี่เอง ทำไมไม่เห็นมีใครแจ้งผมก่อนเลยครับ ว่าคุณฟู่จะเข้ามาที่นี่
ถ้าแจ้งคุณก่อนน่ะ ผมก็ไม่เห็นวิธีการจัดการงานห่วยแตกที่สุดของคุณไง คุณเป็นถึงผู้จัดการรีสอร์ท แต่กลับไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วแก้ปัญหา แต่กลับไล่ลูกน้องตัวเองออกอย่างไม่เป็นธรรม ผมว่าตำแหน่งนี้เนี่ย มันไม่เหมาะกับคุณเลย
อย่านะครับคุณฟู่ ปกติ ผมก็ไม่ได้จัดการปัญหาแบบนี้นะครับ
แล้วคุณจัดการแบบไหนล่ะ ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย ผมว่าเหมาะกับแม่บ้านท่านนี้มากกว่า ต่อไปเนี่ย แม่บ้านคนนี้ เขาจะไปเป็นผู้จัดการที่นี่ เป็นหัวหน้าของคุณ
ไม่นะครับคุณฟู่
ฉันจะทำได้เหรอคะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ยังทำได้เลย อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอก